ได้แต่หายใจ รอใจที่หายไป มันไปอยู่ในของมัน
เย้
เพื่อนกันวันเสาร์อยู่กับเปาวลีพรพิมลครับในบรรยากาศของการแสดงสดนะครับนะฮะทางช่องแฟนทีวี
ค่ะ อุ้ยผ่านไปสี่เพลงแล้วด้วย
เนาะเผลอไปแป๊บเดียวเองนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่อยู่ในในอัลบั้ม
เนาะแต่อิ่มมาก ชุดที่สองในความรู้สึกของ
ใช่ค่ะ
เออนะฮะผมก็เลยแบบว่าเออแบบ
เธอ ถืออัลบั้มมาเลยทีเดียว
นึกถึงอ่ะคือเราเราจะเห็นความสดใสของเธอฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงแต่ว่าใครที่แบบมีอัลบั้มชุดนี้แล้วนะครับอันนี้ต้องย้ำจริงๆฮะที่เป็นของแท้นะฮะ
ค่ะ ของแท้ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ
นะครับเราเราก็จะเห็นภาพต่างๆที่ที่ที่อยู่ในรูปเออเขาเรียกเป็น
Photobook
เหมือนเป็น photobook
photobook
ใช่
ภาพ
นะ
ค่ะ
น่ารักน่ารักของน้องเปานี่ค่ะ
ฮะนะภาพสวยๆนะครับของเปาอยู่หลายหลายภาพเนี่ยนะครับเห็นไหม
นี่เดี๋ยวช่วยถือ
คือที่จริงแล้วถ่ายหลายร้อยรูปมาก
สีสันสดใสมากเ
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดเอาหลายร้อยรูปมารวมกันคงหนามาก
ลย มันจะหนาแล้วแน่นแน่น
มันคงหนามาก
อันนี้คัดมาแล้ว
กล่องไป
ไม่หรอกคือเรื่องคือคือมันเปลืองนะฮะ
<laughs> เปลืองกระดาษ
กระดาษมันเยอะไปนะ
เรา
<laughs>
เราก็แบบเลือกมาที่แบบแล้วมีเนื้อเพลงด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับนะฮะมันก็มีแบบ
นี่
นี่
ภาพอะไรสวยๆอะไร
สีสันสดใสมากเลยค่ะอันนี้
เยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งที่
ใช่ค่ะ
นี่อีกอันนึงนี่ค่ะ
มีเฉพาะคนที่ซื้อของแท้เท่านั้นนะครับก็จะมีภาพต่างๆอยู่ในนี้ด้วยสำหรับเพลงของเปาวลีเนี่ยนะครับซึ่งมีทั้งหมดอยู่สิบเพลงด้วยกัน
ค่ะ
เพลง
นะทั้งสิบเพลงก็จะมีความหลากหลายกันไปนะฮะจะมีทั้งเพลงสนุกนะครับเพราะเปิดตัวนะเบื่อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
บับบับบับเบื่อ
จำได้จำได้เบื่อนะครับบางคนก็งงเพลงเปิดตัวเพลง
ทำไมเปิด
เพลงเบื่อ
เบื่อ
ตัวต้องเบื่อด้วย
เบื่อแล้วเบื่อใคร
<laughs> สั้นๆเลย
อืม
เบื่อใครหาคำตอบได้ยัง
ก็เบื่อไม่มีเธออยู่ข้างๆ
อ่
<laughs> สำหรับคนเห
เออ
าไม่อยาก
งาสำหรับคน
เออเออ
โสดไงก็เลยเบื่
เหงา อ่
เออ
อ
เอาพอลล่าล่ะในอัลบั้มชุดนี้นะฮะมีมีอยู่สิบเพลง
า
หนูชอบเพลงเมื่อกี้เลยค่ะ
ด้วยกันพอลล่าช่องไหน
สวัสดีจ้ะคุณเนื้อคู่
เอ้ ย
ฉันคิดถึงเธออยู่เธอรู้ไหมโอ้ยเลิศ
เอ้ยเป๊ะมาก
เลิศที่สุดน่ะ
เป๊ะมากอ่ะ เปาไม่สนใจแดน
อืม
ฮะ
เซอร์สักอีกคนหนึ่งอะฮะ
โอ้ยถ้าเกิดแดนไม่ว่างเดี๋ยวเอาไป
หนูเต้นไม่ค่อยได้แล้วหนูก็โหลดกว่าน้องๆแดนเซอร์เขา
ลองลองสิคะ
ได้
มากเลยอ่ะ ต้องสวมส้นสูงอีกสักกี่เซนกี่นิ้วเลยพี่ เนาะ
ไม่เพียปัญหา
ไม่ใช่
อ๋อเห
ค่ะ
ปัญหาเออ
รอคะ
ใช่
เออ
ได้เดี๋ยวต้องไปหัด
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ค่ะ
เดี๋ยวทำให้เลย
<laughs> เดี๋ยวต้องหัดซะหน่อยค่ะน้องเปา
เอ่อพูดถึงเปาเนี่ยนะครับเราก็จะนึกถึงเรื่องของ ความเป็นพุ่มพวงเพราะด้วยเหตุผลก็คือเปาเนี่ยคนรู้จักจากภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงแล้วเนี่ยเวลาไปร้องตามงานที่ไหนก็ตามพี่มั่นใจเลยกันว่าต้องมีเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะ ใช่ค่ะ มีอยู่แล้ว
มีต้องต้องเอาไปค่ะ เพราะว่าอ่าเราก็เกิดมาจากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเนาะเราก็ไม่ไม่ละทิ้งนะคะแต่ว่าก็ยังมีเพลงแม่ผึ้งด้วย
อืม
แล้วก็ใส่เพลงแบบหลากหลายเข้าไปในโชว์ด้วย
เออ เราจำได้ว่าเคยเคยถามเปาว่าเอ้ยเปาชอบเพลงอะไรของพุ่มพวงบ้างอะไรนะนักร้องบ้านนอกใช่ไหมนั่นโอ้เราก็แบบมันได้แบบพอเราร้องมามันก็จะได้บรรยากาศของความเป็นนักร้องบ้านนอกจริงๆมามาจนถึงวันนี้เนี่ยมีเพลงอื่นๆของของพุ่มพวงที่แบบถูกใจอะไรบ้างว่าเป็นพิเศษบ้างไหมฮะ
อืม นักร้องบ้านนอกใช่ ค่ะ ก็มีหลายเพลงเลยค่ะแต่ว่าเพลงที่แบบว่า
อืม
อยากจะเอามาให้แฟนๆได้ได้ได้ฟังกัน น่าจะเป็นเพลงแบบห่างหน่อยถอยนิด
เออ
สนุกสน
สนุกสน
อันอันอันเป็นส
าน
าน
นุก
เต้นได
ใช้
แล้วจ่ริงๆเนี่ยเปาเป็นคนยังไงอ่ะเออพี่อยากรู้เอาขอขอสักหน่อยแล้วกัน
<laughs> เป็นคนยังไง
ด้วยเหตุผลก็คือ
คนยังไง
คือเป็นคนยังไงนี่ไม่ไม่ใช่แบบว่าเออเราหาคำตอบไม่ได้นะแต่เพียงแค่ว่าบางทีเนี่ยเราก็จะเห็นเธอแบบเป็นคนสนุกสนานร่าเริง
อ่า ค่ะ หลาย
ใช
อ่ะ
character อ่
แต่บางที
่
า
เนี่ยเราจะเห็นว่าเธอเป็นคนมีโลกส่วนตัว
อืมอินดี้ก็เป็นค่ะ
เออเออ เปาวลีพูดถึง
ส่วนใหญ่
ชื่อนี้เป็นคนยังไงฮะนิสัยอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อืม
แฟนคลับก็จะได้รู้
ยังไม่รู้ตัวเอง <laughs> ไม่ไม่
<laughs> แต่ไม่แต่พี่รู้อย่าง
หาไป
ค่ะ
หนึ่งแล้ว
เรื่อยๆค่ะ
ชอบทาน
ชอบทาน
อ่าชอบทานและชอบทำด้วย
ชอบทาน
เป็นคนเหมือนเหมือนอินดี้นะเป็น
อ่
เออ
คนที่แบบว่ายังไงก็ได้สบายสบายอยากทำอะไรก็ทำไม่ไม่คิดมาก
า
ถ้าเกิดคิดมากก็จะคิดแป๊บเดียวแล้วก็ตัดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเนาะไม่รู้
ใช
เออ
จะเก็บไว้ทำไมเยอะแยะปวดหัว
่ แล้วก็เนี่ยชอบอยู่กับคนเยอะๆค่ะ
ค่ะ
เออเออ
อืมแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดีแล้วค่ะ
ก็เป็นคนร่าเริงปกติทั่วไปง่ายๆสบายๆไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบอะไร อืม
ไม่ชอบอะไรที่
คิดคิดยากคิดยากกว่าตอนชอบอีกอะ
<laughs> ไม่ชอบอะไรเหรอคะ
เออ เออพี่นึกเลยไม่ออกเหมือนกันนะเออเปาไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบความตึงเครียดวะไม่ชอบแบบอารมณ์แบบเครียดๆ
อ๋อเนาะ
อ่า
แบบเจอใครที่เครียดมาแล้วก็จะแบบรู้สึกไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยแบบอยากอยู่ใกล้เท่าไหร่อะไร
อืม
เออเออ
เงี้ยอืม
มันเรื่องปกติใครก็ไม่ชอบนะฮะ
เฟดดีกว่าเฟดต่อดีกว่า
อันเป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรที่แบบมันมันดูแบบมีสีสันสดใส
ใช่ ค่ะ
แล้วเปาเคยบอกกับพี่อย่างหนึ่งว่าเออสิ่งที่ไม่ค่อยชอบก็คือกลัวว่าถ้าวันพรุ่งนี้มันไม่มีอะไรทำอ่ะคือเป็นคน
อ
อ๋อใช่
ที่แบบ alert อยู่ตลอดเวลาถูก
ื
ใช่
ม
ต้องป่ะ
ไม่ชอบแบบไม่ชอบอยู่นิ่ง ถ้าเกิดแบบสมมติว่าวันว่าง ถ้าเกิดแบบอยู่บ้านเนี่ยค่ะแม่ก็จะแบบเขาเขาก็เป็นคนโตแล้วใช่ป่ะแล้วทีนี้ก็เราด้วยความที่เป็นเด็กซนมากอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนที่
อ่า
alert อะค่ะไม่ไม่
คนตื่นตัวเอออยู่อยู่ตลอดเวลา
เป็นคนตื่นตัว
hyper
hyper ใช่ค่ะก็แบบอยู่บ้านก็แบบคัน
อืม
เฮ้ย
ละคันอยากอยาก
เออ
<laughs>
จะ
เออ
ขั้นเนื้อขั้นตัว
ทำอะไรคันเนื้อคันตัวอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ย
แล้วทำอะไรอ่ะนอกเหนือจากทำทำทำกับข้าวทำอาหาร
ทำกับข้าวทำออกกำลังกายก็ออก
ออกกำลังกายก็ไป
ปั่นจักรยานไปเซเว่นไปซื้อเซเลอปี้มาทานอะไรหรือเปล่า
<laughs> สิบล้อเหยียบ <laughs> ก็เอ่อชอบไม่งั้นก็แบบเล่นเขาเรียกว่าไปหาอะไรกินข้างนอกก็ได้ค่ะ
<laughs> เออ
ไม่พ้นเรื่องกินอยู่ดีอ่ะ
อืม <laughs> ก็ไม่ว่าอะไรกินอะ
นะ
ก็ยังไม่พ้นเรื่องกินอยู่ดี
แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเอ่อจะต้องมีครอบครัวไปด้วยเ
ใช
เนาะความอบอุ่นของครอบครัวน้อง
ห็นตลอดอยู่ตลอ่ดเวลา
ใช่ค่ะ
เปาวันนี้คุณแม่ก็มาพี่ชายก็มา
นะครับแล้ว
ใช่
แต่คุณพ่ออยู่ที่สุพรรณใช่
ก็เป็นครอบครัวที่แบบ
ใช่วันนี้วันนี้พ่อดูอยู่ที่สุพรรณ
ไหมคะ โอ้ ยน่ารักมากๆทักทายคุณพ่อหน่อยค่ะ
สุพรรณบุรี
สวัสดีค่ะตอนนี้พ่อกำลังขายของอยู่นะ
อ๋อขายของอย่างเคร่งเครียด
<laughs> เดี๋ยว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 เคลียร์นิดนึงแสดงว่าตอนนี้เนี่ยที่สุพรรณเนี่ยร้านยังเปิดเหมือนเดิม
ก็ยังค้าขายอยู่โอ้โห
ยังเปิดอยู่ค่ะเพราะว่า
นี่ขนาดเป็นนักร้องแล้วเนาะ
<laughs> ไม่คือคือเราก็ยังไงมันมันก็เป็นร้านของเราอะค่ะ
เนาะดีแล้วล่ะค่ะ
เออ
แล้วก็ในช่วงที่เรายุ่งหรือว่าเราทัวร์คอนเสิร์ตไกลๆทุกวันเนี่ย
ครับ
พ่อก็จะมาอยู่ที่กรุงเทพื
อ ม
ค่ะแต่ว่าในช่วงนี้คือเราถ่ายละคร
เออ เออ
อื
อยู่ใกล้ๆกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะงานส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ศูนย์ศูนย์กลางคือกรุงเทพ
ม
ไม่ได้ออกต่างจังหวัดไปไกลเท่าไหร่นั่ก
ใช ก็คือให้ให้พี่ชายเป็นคนแบบขับรถพาไป
อ๋อ
พ่อก็ถ้าเกิดอยู่บ้านก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็ไปเปิดร้านดีกว่าเจอญาติญาติอะไรเงี้ย
เออเออ เออ นะครับคือใครที่อยากจะไปอุดหนุนร้านของเปาที่สุพรรณนะฮะก็ไปได้อยู่ที่ด่านด่านด่านช้างด่านช้าง
ด่านช้างตลาดสดด่านช้างนะคะ
นะฮะ
ตลาดสดด่านช้างขายอะไรบ้าง
ชื่อชื่อร้านอะไรอ่ะขายขายอยู่ตรงไหนอ่ะ
ขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปค่ะขายทุกอย่างเลยนะคะก็เอ่อ
ขายเสื้อผ้านะคะ
อะไรนะ <laughs> อะไรมองไม่เห็น
เร็วเร็วเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นของพี่
ไม่เขาบอกไม่เป็นไร
<laughs> เอาไม่ใช่
อันนั้นของพี่
ฮะเปาเปาอยากพูดอะไร
หนูใช่ไหม
อันนั้นของพี่
บอกเลยฮะอ่ะชื่อชื่อร้านอะไรฮะเออ
ชื่อชื่อร้านน้องเปาเนี่ยแหละค่ะไม่มีชื่อร้านใช่ถามเอา
ชื่อร้านน้องเปา นะก็ ก็ไปได้นะครับแต่เพียงแค่ว่าที่ที่เขาบอกมาเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ช่วยพูดประกาศรายชื่อผู้โชคดี
อ๋อ
อัปเดตคิวงานน้องเปาก่อนว่าน้องเปา
เออ เอออ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อลืมลืม
เร็วๆนี้มีงาน
เออเออ
บอกไป
อะไร
ยังไงจ๊ะ
เป็นคนใส่ตาสั้นด้วย
อ๋อ
ก็เลยต้องเกรงว่ามีอะไรมา
ใช่
อ๋อเหรอสั้นสั้นเยอะไหมสั้นเท่าไหร่
ก็สั้นไม่เท่ากันค่ะข้างข้างนี้สองร้อยห้าสิบข้างนี้ร้อยเอียงอะไรอ้ย่างนี้ด้วย
โอ แสดงว่าตอนนี้ใส่คอนแทคอยู่
ขอ
ไม่ได้ใส่
คอนแทคเลนส์อ๋อไม่ได้ใส่ด้วย
คอนแทคอ่ะอ่ะ
ใช่ก็อาจจะดู
คอนแทคเลนส์
จ้ะ
แบบบางครั้งเดินไปอาจจะเซ่อๆบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ
อ๋อ
ไม่มันคือความ
อาจจะไม่เห็นด้วย
ความน่ารักของเธออ่ะอัปเดตคิวงานกันหน่อยครับตอนนี้
อัปเดตคิวงานก่อนเร็วๆนี้
ค่ะ
เราเราจะติดตามเปาได้งานไหนเมื่อไหร่ยังไงบ้างครับ
ค่ะงานใหญ่เร็วๆนี้
ค่ะก็งานใหญ่เร็วๆนี้นะคะงานพัทยา
ใช่ค่ะ
Music Festival นะคะก็
ครับ
ค่ะ วันที่เท่าไหร่ลูกอืม
จัดที่พัทยานะคะวันที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้
ค่ะ เวที
เวทีข้างโรงแรม Hard Rock Cafe
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
ไปกันได้นะคะอุ้ย
เปาร้องคนแรกเลย
อ่า
ใช่ค่ะ
เราคนแรกด้วย
นะงั้นต้องต้องรีบไปเลยนะฮะสำหรับแฟนๆของเปานะครับสำหรับงานพัทยา
ค่ะ
Music Festival เนี่ยนะครับที่จะมีขึ้นนะฮะเปาก็ขึ้นเวทีที่ข้างๆกับ
ค่ะ
ฮาร์ดร็อกโรงแรมฮาร์ดร็
โรงแรมฮาร์ดร็อก
ใช่
อกคาเฟ่
คาเฟ่ค่ะ
ไม่ใช่มีแค่หนูคนเดียวมีมีพี่ก๊อตมีที่พี่ตั๊กแตนมีพี่พีเสด็จ
เออ อืม
อื
ค่ะไปกันเยอะ
ม
สนุกมากสนุกมากผมแนะนำเลยครับเอาละฮะตอนนี้เราประกาศรายชื่อผู้โชคดีกัน
ค่ะ <laughs>
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีค่ะ
หน่อยครับ
เมื่อเสาร์ที่แล้วนะคะ รายชื่ออยู่ตรงนี้เลยค่ะ แสดงความยินดีกับทุกๆคนที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ยินดีด้วยครับ
แล้วน้องพอลล่าก็จัดส่งรางวัลไปให้ถึงบ้านคุณเรียบร้อยแล้วด้วยจ้
เย
ส่วน
า
้
ใครที่ส่งข้อความทาง เอส เอ็ม เอส นะครับหรือว่าทาง
ค่ะ
Facebook เนี่ยนะครับว่าคุณอยากบอกอะไรกับเปาตัวนี้เยอะมากนะเดี๋ยววันเสาร์หน้าจะมาบอกรายชื่อว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับของรางวัลไปนะครับหรือเปล่า
เยอะมากค่ะ ประกาศ ใช่ แม่นแล้วและเสาร์หน้าอย่าลืมนะคะ ติดตามเราด้วยสาวดอกหญ้าต่ายอรทัยพร้อมโชว์จัดเต็มแน่นอนค่ะ
ครับ วันนี้ก่อนที่เราจะทิ้งท้ายด้วยเพลงสนุกๆของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับเปาเองอยากจะพูดอะไรอยากจะฝากอะไรหรืออยากจะขอบคุณใครเชิญครับ
ฝาก แฟนๆทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับรายการเพื่อนกันวันเสาร์ขอบคุณพี่ต้นพี่พอลล่า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นะที่
ยินดีมากๆเลย
ให้โอกาสได้ได้มาพูดคุยกันนะคะแล้วก็
แม่นแล้วค่ะ
ฝากแฟนๆกันด้วยนะสำหรับผลงานก็ตอนนี้มีเพลงซิงเกิลนะคะเป็นเป็นคู่กับลาบานูน featuring กันก็คือเพลง
พลังงานจน
พลังงานจนนะคะสิบแปดมีนาคมนี้จะได้ฟังเต็มๆกันนะคะแล้วก็ฝากละคร
อืม
Club Friday ภาคต่อเนื่องของมิ้นท์กับมิวนะคะปลายเมษาได้ชมกันแน่นอนทางช่อง
จ้า
จี เอ็ม เอ็ม วัน
ค่ะ
เอ้ย จี เอ็ม เอ็ม Channel นะคะ
Channel
ครับ
<laughs> ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Channel นะคะแล้วก็ฝากอัลบั้มชุดที่สองด้วยนี่เลยในความรู้สึกของเธอนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามไลฟ์สไตล์หรือว่างานอะไรของเปาก็ในเปาวลีพรพิมลแกรมมี่โกลด์หรือว่า
อ่า
ไอ จี เปาวลีหนึ่งค่ะ
ครับผม
โอเค
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเยี่ยมเยียนในรายการเพื่อนกันวันเสาร์เราจะมีที่ทิ้งท้ายกันด้วยเพลงสนุกสนุกนะฮะที่ต้องบอกว่าเปามาที่นี่แล้วไม่ร้องเพลงของพุ่มพวงไม่ได้
ค่ะ สนุกสนุก ไม่ได้ค่ะ
เพลงนี้คือเพลง
ห่างหน่อยถอยนิด
เปาวลีพรพิมลครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เชิญติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอ่ะอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ แน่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  ทำตีลูกเสือ อะทำเปิ้นทำเปอ ทำเป็นเพลอ มาแตะ เอื้อมมือยาวๆอายุ่มยามเยอะแยะ น้องกลัวมือเกา เพราะขี้เกียจมาแกะทำซึ้งกระทือไม่อื้อไม่แอะเพลอแผลบทำเซเอาเสน่ห์มาแตะ ยู ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอ่ะอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ แน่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  ทำตาหวานช้ำอาจ้องมองลวงล้ำคิดจะมั่มเชื่อแหละ ทำมือทำไม อาบอกไปแปะแปะ ชักชวนชมกรุง ตบยุงเปาะแปะที่แรกก็ยังนั่งห่างเราแหละเพลอแผลบหอมฟอดเอามือกอดลืมแกะ ยู ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดเอาอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ แน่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  ทำตาหวานช่ำอาจ้องมองล่วงล้ำคิดจะมั่มฉันแหละ ทำมือทำไม เอาบอกไปแบะแบะ ชักชวนชมกรุง ตบยุงเปาะแปะที่แรกก็ยังนั่งห่างเราแหละเพลอแผลบห้อมฟอดเอามือก่อนลืมแกะ ยู ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอ่ะอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ฉันเป็นใคร ในความรู้สึกของเธอ